เด็กวัยเรียนมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย และเป็นช่วงเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยรุ่น การกินอาหารของเด็กจึงไม่ใช่เพียงแค่ให้อิ่มท้องเท่านั้น แต่ต้องคำนึงด้วยว่าอาหารที่กินไปนั้น มีคุณค่าทางโภชนาการเพียงพอต่อความต้องการของเด็กหรือไม่ โดยกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และกลุ่มนม เพื่อให้ได้รับพลังงาน โปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่ครบถ้วน ดังนี้ กลุ่มข้าว แป้ง ให้พลังงาน ช่วยให้มีเรี่ยวแรง ทำกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยข้าวสวย ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ขนมปัง ข้าวโพด เผือก และมันเทศ กลุ่มผักให้วิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหาร ควรกินให้หลากสี เช่น สีเขียวเข้ม สีเหลืองส้ม สีแดง สีม่วง และสีขาว เป็นต้นค่ะ กลุ่มผลไม้ให้วิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหาร ควรกินผลไม้สดดีกว่าผลไม้ตากแห้ง หรือน้ำผลไม้ เพราะจะทำให้ได้รับวิตามินซีที่มากกว่า กลุ่มเนื้อสัตว์ประกอบด้วย เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อปลา เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล เป็นต้น รวมทั้งไข่ และเมล็ดธัญพืช กลุ่มไขมันเป็นกลุ่มที่ต้องได้รับให้พอเหมาะ ไม่มากหรือน้อยเกินไป จึงจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ไขมันเป็นส่วนช่วยในการสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย กลุ่มนมควรบริโภคเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้ได้รับแคลเซียมเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของเด็ก การสะสมมวลกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรง ส่วนสูงเพิ่มขึ้น ควรดื่มนมรสจืดวันละ 2-3 แก้ว